คอลัมน์ คนปลายซอย โปรดอ่านแก้อาการช็อก ถึงวันนี้ไม่หายแต่ก็คงคลายช็อก พอได้สติใคร่ครวญทวนทบกันแล้วนะ กับเรื่องนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตร ที่ได้รับพระราชทานพระมหากรุณาอภัยลดโทษ จาก 8 ปีเหลือจำคุก 1 ปี การคิดใคร่ครวญที่นำไปสู่บทสรุปอันลงตัวได้นั้น องค์ประกอบสำคัญคือข้อมูลที่ครบด้าน แต่หลายๆคนจับยึดแต่เพียงว่า ทักษิณนักโทษเทวดาติดคุกแค่ปีเดียว แค่นี้แล้วนำไปสู่ความคิดสรุปด้านช็อก แต่ถ้าอ่านพระบรมราชโองการจับความให้ชัด แล้วย้อนไปดูรายละเอียดทางพฤติกรรมทักษิณสู่คำตัดสินศาลทั้ง 3 คดีที่สั่งจำคุกรวม 8 ปีนั้นแล้ว ถ้าเราเป็นทักษิณเป็นครอบครัว เป็นคนร่วมวงตระกูลชินวัตร เป็นสมาชิกพรรคจากพรรคไทยรักไทย จนไปเป็นเพื่อไทยวันนี้ ความในพระบรมราชโองการนั้น ที่พระราชทานพระมหากรุณาอภัยลดโทษให้ โดยยังคงให้รับโทษบางส่วนนั้น ส่วนหนึ่งเป็นพระมหากรุณายิ่งแล้ว อีกส่วนเป็นไปตามหลักพิจารณาคดีความ ซึ่งประกอบด้วยเมตตาอภัย เมื่อนักโทษนั้นสำนึก จะได้กลับตัวกลับใจออกไปเป็นพลเมืองดีของชาติ ขณะเดียวกัน ในหนังสือที่นำทูลเกล้าถวายเพื่อขอรับพระราชทานอภัยโทษนั้น นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตร ประหนึ่งยืนกลางสี่มุมเมือง แล้วตะโกนให้ทุกคนที่ผ่านไปผ่านมาได้ยินจากปากทักษิณเองว่า ผมมีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ครับ ผมเป็นคนเลวครับ ผมโกงชาติ โกงแผ่นดิน โกงประชาชนจริงครับ ผมใช้อำนาจหน้าที่ทุจริตต่อชาติบ้านเมืองและประชาชน กอบโกยผลประโยชน์เพื่อส่วนตัวและครอบครัวจริงครับ ผมมีความสำนึกในการทำความผิดนั้นแล้วครับ ผมเคารพในกระบวนการยุติธรรมครับ และผมขอน้อมรับโทษตามคำพิพากษาครับ จากปาก จากใจทักษิณที่ถ่ายทอดเป็นอักษรในหนังสือขอพระราชทานอภัยโทษนั้น ติดคุก 8 ปี ยังสลักไม่ลึกเท่าติดคุกสังคม ที่จะสลักลึกลงไปทั้งชาติตระกูล ตราบชั่วฟ้าดินสลาย ถ้านึกย้อนไปจากวันแรกถึงวันสุดท้าย 16-17 ปี ทั้งโลกจะได้ยินทักษิณประกาศไม่ยอมรับกระบวนการยุติธรรมของศาลไทยมาตลอด ร่ำแต่คำว่าเป็นการยุติที่ไม่เป็นธรรมมาตลอด ทั้งประกาศว่าตัวเองไม่มีความผิด ไม่โกงชาติ ไม่โกงแผ่นดิน ไม่โกงประชาชน เพื่อเอาผลประโยชน์ใส่ตัวเองและครอบครัวมาตลอด และทุกคดีเขาถูกกลั่นแกล้งทางการเมือง เขาไม่ได้ทำผิด เขาไม่ได้โกงใดๆทั้งสิ้น อหังการถึงขั้นแยกประเทศเป็นแดนทั้งแผ่นดิน ทักษิณสถาปนา แล้ววันหนึ่ง ทักษิณที่ดุจแมงป่อง ชูหาง วางตัวอยู่เหนือทุกสถาบันอำนาจ เมื่อสิ้นฤทธิ์ สิ้นอหังการ และสิ้นทางไป ก็บากหน้ากลับมาเอง ยอมยืนหน้าบัลลังก์ศาล เปล่งคำสารภาพ รับโทษ รับผิด ยอมเข้าคุก ยอมให้ตีตรา ตีทะเบียนเป็นนักโทษเด็ดขาดชาย ทักษิณชินวัตร เป็นอดีตนายกไทยคนแรกที่ต้องเข้าคุก ฐานใช้อำนาจหน้าที่ทุจริตโกงกิน บันทึกลงไว้เป็นประวัติศาสตร์ชาติไทย ให้คนทั้งโลกได้รู้ ความจริงจากปากจากใจ ผู้กำเริบเสิบสาน โกงบ้านกินเมือง จากอหังการ สู่ศิโรราบ สารภาพ กราบกราน ด้วยคำเป็นบันทึกหลักฐาน ในหนังสือขอพระราชทานอภัยโทษว่า เขามีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ อยากให้ทุกคนกลับไปอ่านพระบรมราชโองการเมื่อ 31 สิงหาคม 2566 อีกครั้ง ค่อยๆอ่านแต่ละบรรทัด แล้วใคร่ครวญตาม โดยเฉพาะคำสารภาพทักษิณที่ปรากฏในพระบรมราชโองการนั้นว่า ความว่าเคยดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ปฏิบัติหน้าที่บริหารราชการแผ่นดิน ทำคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชน มีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ เมื่อถูกดำเนินคดีและศาลมีคำพิพากษาให้ลงโทษจำคุกดังกล่าว ด้วยความเคารพในกระบวนการยุติธรรม ยอมรับผิดในการกระทำ มีความสำนึกในความผิด จึงขอรับโทษตามคำพิพากษา ขณะนี้อายุมาก มีปัญหาสุขภาพเจ็บป่วย ต้องเข้ารักษาพยาบาลจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนั้น ซึ่งความทราบฝ่าละอองธุลีพระบาทแล้ว จึงพระราชทานพระมหากรุณาอภัยลดโทษให้ นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตร เหลือโทษจำคุกต่อไปอีก1 ปี ตามกำหนดโทษตามคำพิพากษา เขาสิ้นทางไป อยู่ในสภาพเสือป่วย เดินเข้ากรง เป็นนักโทษสารภาพในสิ่งที่ทำ ยอมรับผิดตามกระบวนศาลยุติธรรมทุกประการแล้ว เมื่อทูลเกล้าขอพระราชทานอภัยโทษ ด้วยพระมหากรุณาของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อมีพระบรมราชวินิจฉัย ทั้งด้วยทศพิธราชธรรมข้อที่ 7 อักโกทะ ทรงมีพระเมตตาอยู่เสมอ ไม่ทรงปรารถนาจะก่อภัยก่อเวรแก่ผู้ใด และข้อที่ 10 อวิโรธนะ ทรงรักษาความยุติธรรม ไม่ให้แปรผันจากสิ่งที่ตรง และดำรงพระอาการไม่ยินดียินร้ายต่ออำนาจคติทั้งปวง และทรงเอื้อเฟื้อต่อเนติแบบแผนของแผ่นดิน พระราชทานอภัยลดโทษจาก 8 ปีเหลือ 1 ปี แทนการพระราชทานอภัยโทษให้ทั้งหมด ชอบแล้วด้วยประการทั้งปวง ส่วนที่เห็นว่าเป็นสองมาตรฐานประหนึ่งนักโทษเทวดานั้น เป็นส่วนของผู้คุมกฎ ผู้รักษากฎหมายตามกฎหมายบ้านเมือง คือกระทรวงยุติธรรม กรมราชทัณฑ์ ตำรวจ รวมทั้งโรงพยาบาลตำรวจเป็นผู้ปฏิบัติ และละเว้นการปฏิบัติโดยตรง พูดชัดๆไม่เกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ และไม่เกี่ยวกับองค์ประกอบของการมีพระบรมราชวินิจฉัย ในหนังสือขอพระราชทานอภัยโทษแต่อย่างใดทั้งสิ้น ฉะนั้น การที่ใครจะช็อกหรือไม่ช็อก และใครจะวิพากษ์วิจารณ์ในทางปฏิกิริยาตอบกลับนั้น ควรใช้ความใคร่ครวญด้วยสติ แทนความรู้สึกที่สะท้อนอารมณ์ให้มากเข้าไว้ นี่เป็นเพียงความคิดเห็นเฉพาะตัว อย่าถือเป็นการเตือนเป็นการสอน เพราะผมไม่อยู่ในสถานะที่จะทำเช่นนั้นได้ และผมก็มิบังอาจด้วย ในโลกนี้มีสองอย่างที่มนุษย์ในสังคมอาจหนีพ้นอย่างหนึ่ง แต่จะหนีไม่พ้นอีกอย่างหนึ่ง และบางทีหนีไม่พ้นทั้งสองอย่าง แต่ไม่มีเลยที่จะหนีพ้นทั้งสองอย่าง นั่นคือกฎหมายและกฎกรรม บางคนพ้นกฎหมาย แต่ไม่พ้นกฎกรรม บางคนต้องรับทั้งกฎหมายและกฎกรรม ใครก็อย่าอิจฉาใคร ดูง่ายๆ ไปแบบจนๆ อย่างอดีตนายกประยุทธ์ กับไปแบบรวยล้น เพราะปล้นชาติอย่างอดีตนายกทักษิณ โลกสรรเสริญใคร และใครที่โลกด่า คอลัมน์ คนปลายซอย